บกไปเลยบ่น้ำเฮา
โอ้
บ่ได้สดนะบัดนี้ ใส่งามใส่งามโอ้
โอ้
ปลา
โอ้หูนี่น้อยนึง แต่ว่า
อืม
แต่ว่าตัวใหญ่เลย
เอ้ยเอ้ย
โอ้
เออ ได้เลย
ชุเจ้าฮะมาแต่ให้ติ
อืม
นะชุเจ้าก็เป็นนายตัวเองคือกันเนาะ
บ่ได้เป็นลูกน้องเด้
หากิน
เอง
อ่าบ่หา
บ่ได้เป็นลูกน้อง
จักไผสิหาให้เว้ย
หากินอิสระ
อืม
หาเช้ากินค่ำบ้านเฮาเนาะ
อืม
โอ้หอยกับเบิ่งเนาะมีแต่หน่วยใหญ่เนาะ
อืม
มาตัว
ไปจ่ายหูปเอาแล้ว หายลูก
คักแล้วคักแล้วไปนำกันเนาะสองเท่า
อืม
บ่คือ
เย็นกันได้ โอ้ยหลุดมือ
สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว บอลเด้อทุกคน มื้อนี้เฮากะ อ่ามานอนป่าคนเดียว ออกมาในตอนดึกๆนะ ประมาณสี่ทุ่ม หรือว่าสิบโมงนั่นละ ออกมานอนป่าคนเดียวนะ มาลัดเบิ่งไก่มื้อเช้า อากาศก็บ่หนาวแห้งปานใดแต่ก็ดังไฟกองใหญ่ไว้ได้ อันนี้เฮากะ อยู่ป่าวิกพี่ทุกคน เขาตัดวิก หลายละ บ่ฮู้ว่าไก่มันสิขันหรือบ่มื้ออื่นนะ เดี๋ยวทาเบิ่งนำกันทุกคนเลย ตื่นมาก็มีแต่เสียงจักทุกคนนะเขาตัดไม้วิกนะ ไก่ก็บ่คันซ้ำมื้อนี้นะ มีแต่สิมื้ออะไรทุกคน มานอนซื่อๆมานอนป่าซื่อ ทุกคนหลังจากที่เมื่อเช้านี่ลัดไก่บ่ทันนะตอนแรกนี่ อ่าเฮาก็ ติดต่อบ่าวแหลมให้เพิ่นออกมาหา เดี๋ยวเฮาจะพาบ่าวแหลมไป หาแนวกินแลงมื้อนี้ แล้วก็พาเพิ่นมานอนป่านำได้ เดี๋ยวมาหาเอียนทุกคนปลาไหล เพราะว่าอยากกินหลามปลาไหลนะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าซุมเฮาในการหาอยู่หากินของเฮามันสิได้หรือว่าบ่ได้นะ มื้อนี้ก็สองคนทุกคนเลย เบ็ดเอียนก็ประมาณนี้แหละทุกคน เบ็ดปลาไหลเฮาก็เป็นเบ็ดที่ เฮ็ดแบบง่ายๆเลยนะ มัดใส่กิ่งไม้ขอแต่มันถึก บ่แลมเพิ่น เอาไก่มายังมัดไก่อยู่เอาไก่ขึ้นค้อนไว้แล้วจังไปหากินนะ นะทุกคน เห็นแล้วหูเอียนแล้วนะ หูนี่ค่อนข้างใหญ่เลยเด้ มีพื้นค้อนใหญ่ฮั่น เออ โอ้หูงามเลยเนาะ งามอยู่บ่
โอ้งามอยู่แต่ว่า มันสิกินเบ็ดครับบ่ล่ะ
อันนี้ก็ทาทาเบิ้ง แต่ว่าหูงามอยู่เนาะ
อืมโอ้งาม ว่าเฮาใส่มาสองสามลังนี่ ยังบ่ทันเห็นมันดึงเลย แต่ว่าคนนี่หากว่า อย่างอื่นเด้อ <laughs> อย่างอื่นเห็นใช่ม้อยอยู่
แต่ว่าคนในห้าวเนาะ
คนนี่หาไม่แต่อยากไปเรื่อยๆ
บ่ได้ก็อยากไป เดี๋ยวถ้าเบิ้งอีกคำบ่ได้เอียนมื้อนี้นี่เช่าเด้ เจออีกแล้วทุกคนเจอแต่หูนะ ยังไม่ได้ยักโตเลย
เจอแต่หูแต่บ่ได้โต
แต่ว่าหูนี่มีแต่หูคักเนาะ โอ้ หางมหอยบ่
เออ
ได้อยู่บ่หอยนะ
ยัง พอได้กินอยู่นะ
เออ หอยยังหอยเชอรี่
มาจบนี่แหละ มาจบ
เออ
ตัวนี้ได้กินแน่นอนเนาะ
หาเอียนนี่แหละบ่ได้กิน
หาเอียนน่ะบ่เห็น
โอ้ยมึงอย่ามาเป็นหาเขาหาไก่
เขาหาอยู่บ่
โอ้ย
มีคนมาหลอกบ่ มีเลยพวกเหตุการณ์
ทุนอยู่ตายพุ่น
เออ
เออ แล้วซะเฮาบ่ได้แล้วบ่ได้กินแล้วเดี๋ยวมื้อ
แต่เงินพอที่กันแล้วก็ได้ เออเนี่ยมามาจะหายแต่สวนบ่ เออ โอ้
เนี่ย
มียังลำเผือกบ่หรือลำบอน
ลำบ้าน
เออลำบอน
ลำบอนหรือว่าลำเผือก เอามาแกงออมใส่กับบอนนี่เนาะ โอ้
อ๋อนี่คักแท้เนี่ย
บ่แล้วมักได้หอยนะ แต่ว่าบ่เอามื้อนี้ เพิ่น สิกินปลา เพิ่นบ่ยอมงมหอยได้มื้อนี้ แต่ว่ายังบ่ได้จักโตอยู่ป่ากะ เดี๋ยวเลาะย่ามก่อน เลาะย่ามเลยคำบ่ทึกแล้วก็โย ได้ไปใส่ไก่พุ่นได้บัดนี้ได้ เอาแล้ว ตัวนี้มีอาการแล้วทุกคน บ่เห็นเลยไม้เฮาปะไว้ในนี้นะ ไม้มันสั่นบ่ได้เสียบเลย
เยอะแห้งครับ
น่าจะ ต้อง ลองงมมันก่อน คือจิมาโหดแท้ นี่
เอ้า
บ่ถือ
ลุด
หลุด ชุมเฮาบ่ได้เฮ็ดละเหตุการณ์ได้ชุมเฮาได้
เป็นง่ายจิ
เป็นนายตัวเอง
เออลูกได้เลย
ชุเจ้าฮะมาแต่ให้ติ
อืม
นะชุเจ้าก็เป็นนายตัวเองคือกันเนาะ
บ่ได้เป็นลูก
เป็นง่าย
หากิน
น้องเด้
เอง
อ่าบ่หา
บ่ได้เป็นลูกน้อง
จักไผสิหาให้เว้ย
หากินอิสระ
อืม
หาเช้ากินค่ำบ้านเฮาเนาะ
อืม
โอ้หอยกับเบิ่งเนาะมีแต่หน่วยใหญ่เนาะ
อืม
มาตัว
<laughs> ไปจ่ายหูปเอาแล้ว หายลูก
คักแล้วคักแล้วไปนำกันเนาะสองเท่า
อืม บอกฟังก็ให้ละ
บ่คือ บ่คือบ่แหลม <laughs> บ่แหลมไปผู้เดียว <laughs> นี่แหละครูชีวิตนำไปจนเฒ่าจนแก่
ไปฉันมาชีวิต
อืม บ่คือชุมเฮา ชุมเฮาเนี่ยบ่มีลูกมีเมีย
บอกว่าหรอกลูกเอิญจะไปได้ไม่เหรอ
ไปตามภาษาคนโสด ยังโสดอยู่ได้นี่ มันนี่ได้มาแล้ว
พอละ ขึ้นพอละ
เดี๋ยวไปย่ำอีกทำบ่ได้แล้วก็พูดแล้วเนาะไปจอบเบิ่งไก่เนาะ
จอบเบิ่งไก่ หายิงนกยิงหนูพอได้พอได้กิน
ว่าบ่มีลูกบ่มีเมียหาให้ไผกินหันลูก
กินเอง
หากินเองได้มาหากินได้ไม่เท่าเอ้ย ชุมเฮานะ
ว่าเนาะ
หาแล้วก็กินได้แล้วก็กิน กินแล้วก็หาหาแล้วก็กินแนวนี้แหละ
ไปก็หากินคือกันนั่น
เออ บ่มีลูกมีเมียยังมาหาเมื่อกินอยู่เพื่อน
เขาตกใจแล้วทำยาไปได้มีเขา
เห็นได้สักคนผู้ให้หน้าตาแบบนี้ไผสิมาเอา มีอยู่บ่ผู้สาวแถวบ้านนี่นะ
มาหลังนี้เข้าไปเมืองไทยมาแล้ว
ฮ่าผู้สาวก็ไปเมืองไทยมาเลย มาก็งามแล้ว มาก็งามเขาก็บ่สนแล้วคนผู้ให้คือชุมเฮานี่ หา
จักแล้ว
หากินน้ำแคมบ้านนี่
ลูก พอจะทำมาลูกอยู่บ้านไหน
นี่แหละอยู่ทางแบงนี่นะ
ว้าวขับแมงเขาจะเจอ
อ่า เจ้าบ่จักดอก เจ้าบ่ฮู้มันดอก เจ้าฮู้จักบ่บ่าแหลมนี่
เอาเลย
ฮะ ว่าเราบ่ชื่อ
ตาแหลมหันหัวฟังลูกคนมา
บ่แหลมลูกเจ้า อ่ากัง เฮ้ยมาแล้วทุกคน เอานี่ น่าจะมีอาหารกินและชุมเฮานะ ล้างสองล้างสุดท้าย
มาดูมาดูมาดู
โอ้ แม่นอยู่บ่บ่แหลม โอ้ดีดี
โอ้ คือคืออยู่คือคืออยู่
คือสิได้กินแรงอยู่บ่
คือสิได้กินอยู่
เอาได้อย่าเห็นให้รู้ได้
บ่ว่า
ชอก
บ่ว่าตีตะลุนสิเป็นของข่อย
<laughs> บ่ให้กินนำได้ หน่อยก็ยามันนะคะแนนถือ ไหน แม่นบ่เฮ้ย
อุ้ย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 
บักใหญ่มาออกมา
อุ้ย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 เอ้ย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 
อืม
เอ้ยเสียวเสียวอย่ามันขาด
อย่ามาขาดเนาะสายหน่อยพุ่นเนาะเฮ้ย
เฮ้ยเร็ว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 โอ้ใส่งามใส่งามใส่งามโอ้
โอ้
ปลา
โอ้หูนี่น้อยนึง แต่ว่า แต่ว่าตัวใหญ่อยู่เด้
เอ้ยเอ้ย
โอ้ จุดไว้
เอ้ยอย่า
พูดสองหลังสุดท้ายทุกคนเลยขึ้นอาชีพ
จะจำแก้ว
เออ เพราะว่าเฮาสิพากันไปเบิ่งไก่แล้วนะไปลัดไก่ขึ้นคอนสองหลังสุดท้ายถือให้โอ้โชคดีอยู่ ฮะเบิ่งขอชีดึงเอา
ดึงมาไป
ใช่
หึ
โอ้นี่ดิ
อะไรเอาเฮ้ย
ง่ายเลย
กูง่ายเลยเนาะออกมันยวนปากหูเลย
แล้วมัน
จน
เงาเลย
เงาเลยเนาะ อ่าเอ้า
โอ้ ยสองโต
เดี๋ยวสองตัวเดี๋ยวอาหารแรงอะไรบ้านี่
ยังน้อยก็เป็นลามเอียนนะ <laughs> ไปทุกคนวันนี้เดี๋ยวสิพาทุกคนขึ้นไปลัดไก่อยู่เทิงหรือว่าจอบเบิ่งไก่นอนอยู่คอนนะ ถือว่ามาหาเอียนกะบ่ผิดหวังทุกคนเลยแต่ว่าได้บ่หลาย แต่ก็พอกินอยู่นะสองคนเฮาคนละโต้กับบ่าวแหลม ตอนนี้เฮามาฮอดจุดหมายที่เฮาจะ ไปจอบเบิ่งไก่ขึ้นคอนนะก็แยกกันไปกับบ่าวแหลมก่อนที่มันจะค่ำนะ คันบ่ทัน ยังน้อยก็ฮู้จุดที่มันขึ้นไปนอนมื้อแลงแล้วเฮาไปก้านเอาทุกคนเลย ไปไปเบิ่งนำกันนะ ตอนนี้เราก็มาดักตาไก่ขึ้นคอนทุกคน ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะไก่ยังบ่มาอยู่ ถ้าอีกประมาณสามสิบนาทีก็ เราก็จะออกแต่ดงอันนี้แล้วนะ อีกประมาณสามสิบนาทีถ้าไก่มันนอนในนี้มันน่าจะเข้ามานอนนะ คันมันบ่มานะก็ คือบ่บ่พออย่างเลยมันนี่ ตอนนี้ก็มาพบกันแหละกับบอแลม บอแลมกับฮารัดแรงคือกัน เดี๋ยวได้บอแลม
เงียบเลยบ่ได้ยินเสียงคันเลยไก่อะไร
ไก่บุคันเลยบ่
บ่คันจักตัวเลย
แล้ว
สมอนอยู่
เอาเดี๋ยว เฮาก็บ่พอคือกันแต่ว่าเดี๋ยวเฮาจะจัดแจงมวงพักแล้วเฮ็ดอยู่ให้กินเนาะ มีนกนอนอีกอยู่นี่ก็
ลมมาได้แล้วสูง
โอ้ยมันกระบังแล้วนี่ก็ ยังบ่แล้วอยู่ผู้อูเรียบร้อยแล้วได้อค่อย นี่ บนนอนของจุมเฮา มื้อนี้ก็จะนอนบังลมอยู่แคมห้วยทุกคนเนี่ยอยู่ทางเทิงนี่มันเป็นโนนนะ แล้วก็นี่แหละเดี๋ยวเราจะดังไฟแล้วเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแถวนี้ทุกคน ของที่เราเก็บมาจากป่านะทุกคน มันนี่แหละ มาต้มกิน งัวควายมันไปผ่านแล้วมันล่มมันขาดอยู่ในสวน มันครับ ก็เลยเก็บมาเดี๋ยวเราจะต้มกินแมลงเนี่ย
โอ้ไก่ควันกลุ่มเลย ไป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 
เอาแบบทั้งนอนหรือทั้งตั้งเลย
ข้างนอนก็ดี
ทั้งนอนเนาะคักกว่า เอาบางใหญ่นี่แหละเนาะพอใส่หันใส่นี่ได้หลาย
บางกลางเลย
นี่เป็นได้ อันนี้บ่หมอ
มาหน่อย
หมอแต่ว่าเฮาเฮาน่าจะบ่ได้ใส่มัน
แต่เอามาไว้ใส่น้ำล้าง
แม่นบางเทื่อก็เป็นน้ำต้ม เฮาคันมีเมนูต้มเฮาก็จะอันนั้นนะแต่ว่า ล้ำใส่ไม้ไม้ไผ่นี่มันได้รสชาติที่ว่า มีกลิ่นหอม แต่ว่าหม้อก็บ่แม่นว่าบ่แซ่บนะมันก็แซ่บอยู่
แต่กินมันคนละกิน กินมันสีหอมกว่า
แต่ เฮามาใส่ไม้ไผ่มันมันหอมกว่าทุกคน เมื่อคืนนี่ก็นอนป่าคนเดียวเมื่อคืนนี่นะ มื้อนี้เอาบะแลมมานอนนำมื้อนี้
เมียเนี่ยบ่ให้มานอนนำบ่เมีย
บ่เมียเนี่ย เมียบ่ให้นอนนำเมื่อคืนนี่มากลางคืน
เขียดเมียบ่ให้มานอนนำบ่
เมียบ่ให้นอนนำบ่นอนนำเลย
แต่หนีออกมานอนอยู่ป่าอยู่แต่คืนนี่
เอ้ย
เป็นตาอีต้นว่าแล้วก็ได้
อยู่
อัน เอฟ ซี จะว่า อัน ให้เมียเจ้าให้จักดอกสองดอกก็มีแห้งแล้วว่ะ
โอ้ยคันได้ซ้ำนะก็มีแห้งแล้วแหละ
<laughs> แต่ว่าเฮ็ดได้ยังบ่ได้จักดอกเลยวะ
ตั้งแต่ได้ลูกมายังบ่ได้จักดอกเลย
เป็นตาอีต้นเพิ่นนั่นคนนะ เพิ่นเราจักได้จักดอกสองดอกพอสิมีแห้งพอได้ผ่อนคลายกัน ยังบ่ได้เท่าปานนี้
บ่ บ่ได้ บ่ได้ไก่เลย
บ่ได้ไกลเลย
อืม
อืม
นอนเฮือนก็นอนซื่อๆ
นอนซื่อๆแล้วแต่แนมเบิ่งหน้า
โอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวแต่คึด
เดี๋ยวแต่คิด
แต่คึดอยู่ผู้เดียวหั่นละ
คิดหุ่มผมอยู่กับบ่ได้เนาะโอ้ย
อืม
นี่ขาดบ่ได้เนาะหมักเพชรนี่โว้ย
ไว้แล้วแหละ
กันใส่สีลายๆนี่ก็ ปาโต
ใส่จีหลายๆแล้วองเพชรนะ
ใส่ลายบ่บ่
อืม
นั่นละอ๋อ สิกินบักพริกก็หิวข้าวแล้วบัดนี้
เอามันกลุ่มแล้วปะ
นี่แบบนี้เลยอย่าอย่าไปเดี๋ยวเอาวางใส่ก่อนจะคอยบอกมัน
เออ
มันฮ้อนมือแล้วเอาจะจัดใช้ซะ
นั่นปะมันฮ้อนนะให้คอยเนาะ
<laughs> ระวังได้ ผิด เอา นี่มันโดนทางนี้เลยนี่มีอย่างไรนี่
โอ้ยมันเงียบ
นี่ไปเนี่ยหน้ามันออกเลย
เคาะลงเคาะลง เยี่ยมพอดี
โอ้ยฮอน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 
แจ๋ว
เอาทนขางเลยบัดนี้เนาะ
สองข้างเลยบองเข้าไป
เออสะดวกสบายเนาะนี่เนาะ
แต่บัดยากบัดเอาออกกูได้
เอาแล้วยังมีบานใหญ่อยู่บัดนี้
ยากบัดเอาออกกันแหละ
โอ้ย
มันห่อนเด้มันห่อนหมด
ฮอนเบิดนี่
มึงดู ผดหรือเปล่าเนาะ โอ้ยังยังยัง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะห้องขึ้นอีกหน่อยนึง อะไรความจะได้มาแล้วมือ สูงพอแล้วเนาะ
อยากได้ฮอนมือได้นี่
ห่อนปะ ค่อยๆ อีกบ้านนึงบ้านนึง
บกไปเลยบ่น้ำเฮา
โอ้ย
บ่ได้สดนะบัดนี้
สิบกหมดแล้วเนี่ย โอ้พอดีพอดีพอดี
ชิมมึงดู นัวขักอยู่ปะ
อืม ชิมมึงตอนมันก่อนมันเปื่อยแล้ววะ
คักแล้วบ่
มาได้มาได้มาได้ ปลาเด้อคักกะลีนี่เถอะ สุดยอดเลยเมนูนี่ บ่ผิดหวังทุกคนเลย เต้นเต้น
ว้าว
ยังพดอยู่คือเก่าอื้อ
อุ้ย
หืม
อืม คักคักนั่นล่ะ
เย็นเย็นเย็น
อ่าตัว
อืม เขาเขาเย็นนะ อือหือ
แซ่บไหม โอ้ย
เราจะเขาเย็น
ข้าวก็ติดมือเนาะ ทั้งติดมือทั้งข้าวเย็นอย่างนั้นแล้วก็แซ่บเลยนะข้าวเย็นก็ได้ โอ้โหหลุดมือ อืม คักขนาดเนาะ
มา ถ้าเอาบังใหญ่ๆเนาะ มันจังตักสบายเนาะ
โอ้ย
อ้าวเนี้ยนะเฮ้ย
ยังวะ โอ้
เออไม่ไม่อันนั้นมันแตกเนาะ
ใหม่มัน เป็นปล่องนะ
บ่ได้คักบ่
คัก ใครแต่ใครแต่บ่ทันสดอันน้ำหมักบวบ
โอ้
แซ่บแห้งเลย
อืม ยังแต่เครื่องมัน ยังแต่เครื่องหอมมัน กินข้าวแล้วเดี๋ยวเหยียดก่อนจักหน่อยจังว่ากันใหม่ว่าสิไปการหรือว่า สิได้เหยียดเลย
<laughs> ยังได้กับเพื่อนละ นอนเหยียดละลายเม็ดขาวก่อน
อืม บัดนี้ก็เดี๋ยวเราจะมอดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยจังไดก็ขอมขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวบอลมาตลอดนะ คลิปนี้วิดีโอนี้เราจะมอดไว้ส่ำนี้พบปะกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคน